ส้มปอย เจ้า
ไหวก็นี่มึง
มัน
อ้าว ส้มเปลือน รถมึงสตาร์ทมือบาเจตีน ไอ้หอมจูแวนเปิดมาคนกรุงเทพ
เนี่ยกูกู
เป็นไรป่ะครับ
อ้อยอ้อย
ส้มป่อยนี่ดูภูมิใจกับความเป็นภาคเหนือจังเลยนะครับ
ไอ้แวนมันก็ดูดีแต่นะ perfect กุอย่างเปิ้นจะมาชอบมีมากล้ามมักลูกแบบมึงอีก
กูบ่กินละ
วันปู่มาฮับกูไปกินลาบบ้านมึงได้ก่อ
พี่ก็ชอบที่ส้มป่อยเป็นส้มป่อยแบบเนี้ย มันก็น่ารักดีออก
คนเมือง กับคนกรุงเทพเนาะ
มึงกูกลัวให้เขาบ่เอากูอ่ะ
ถ้ากูจีบมึง มึงจะเป็นแฟนกูก่อ
ถ้ามึงไม่ได้หูสึกอย่างกะหาแต่แต่มึงจะไปอู้จะอี้ได้ก่อ
เฮาบ่เกยฮู้คนที่สำคัญมันมีค่าหมอกใด เฮาบ่เกยฮู้วันที่สวยงามมันมีค่าต่อใด บ่เกยฮู้เวลาที่เฮามีกัน นั้นดีหมอกใด บ่เกยฮู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน ต่อใด บ่เกย บ่เกยจะลื
ใครจะห้ามมึงอย่างกูวะ
ม
ก็ไม่ยิงแบบมึงเนี่ยน่าฮักที่สุดแล้ว